นี่ปรากฏว่า ประวิตรวงษ์สุวรรณบิ๊กป้อมลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค <laughs> อุตส่าห์ว่าพรุ่งนี้ ไปเป็นประธาน ตัดช่อนิมิต แล้วก็ จะได้เป็น เป็นประธานตัดช่อนิมิตไง แล้วก็จะได้เป็น นายกไปตัดอ่าชีพหายลาออกซะแล้ว พอลาออกจะเป็นก็เป็นก็สงสัยคงจะไปรวมแหละ ยุบพลังประชารัฐแล้วไปรวม ไปรวมกับ ไปรวมกับเพื่อไทยไง พอไปรวมเพื่อไทยปุ๊บเพื่อไทยก็ได้ได้คะแนนเยอะ ได้สสเยอะกว่าก้าวไกลก็ไม่ต้องถูกด่าไง ว่าไปปล้นอำนาจ ปล้นอำนาจ จากก้าวไกล แล้วเมื่อวานนี้ รอสิบเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของรอสิบ มีใครได้ฟังที่พระองค์ ฉันก็พูดราชาศัพท์ไม่เก่งเนาะ ฉันพูดราชาศัพท์ไม่เก่ง พระองค์พูดถึงว่าการเลือกตั้ง ควรจะได้ให้ทำงานให้โดย ให้พรรคที่ทำงานโดยประชาชนเลือกมา ท่านพูดอย่างนี้นะคะ อุ้ยฉันก็ไม่ได้ใช้คำราชาศัพท์ด้วยนะ ต้องใช้คำราชาศัพท์ฉันก็ ใช้ไม่เป็น ใช้คำราชาศัพท์ไม่เก่งไง จะมากินข้าว วันนี้สั่งน้ำแกงไข่น้ำ ผัดกะเพราเนื้อ แล้วก็ไข่ไข่เจียว กับไข่ดาว แล้วคนบอกอ้าวเมื่อคืนนี้แม่เอากลับไปเยอะให้ให้ตะกล้องไปหมดเลย ให้ตะกล้องกับให้ล้นฟ้าไปกินเกินฟ้าไปกินพ่อแม่มัน สงสารมันไง มันไม่มีเงินมันไม่มีปัญญาไปกินอย่างฉันหรอก ตะกล้องก็ไม่มีเงิน ทำงานรับราชการมาสิบสามปีเงินเดือนแค่หมื่นห้า มันขับรถมาทำงานช่วงนี้ฝนตกขับรถยนต์มาทำงาน ค่าน้ำมันไปกลับเจ็ดร้อยขาดทุนสองร้อย <laughs> มาทำงานแล้วขาดทุนนะคะตะกล้องอ่ะ รับราชการสิบสามปีอ่ะเดือนหมื่นห้า นี่ผัดกะเพราเนื้อ ผัดกะเพราเนื้อ ไข่เจียวกุ้งสับ นี่ค่ะคุณผู้ชม ให้พี่แขกซื้อกระติกใบหนึ่งเพราะกระติกอันนี้มันไม่พอใส่ เนี่ยไข่เจียวกุ้งสับไข่เจียวกุ้งสับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย ไปตัดกล้องเข้าไปสัมมนา ที่ทำงานมันอะ สัมมนาต่างจังหวัด ถวายแหล่รอสิบ จัดงานสัมมนาถวาย รอสิบ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา อันนี้ไข่ดาวบอกเขาทอดกรอบๆ ช่างแต่งหน้าแม่กลับบ้านนอก ไปถ่ายเอเจนซี่สืบพันธุ์ที่ขอนแก่น กลับมาวันที่แปดแม่ไม่มีช่างแต่งหน้าเลย ไม่มีช่างแต่งหน้า ทักษิณไม่กล้ากลับกลัวตาย ไม่กล้ากลับแล้ว เพราะว่าไอ้ทหารน่ะยศนายพล ที่ดีกว่าทักษิณไว้ไม่รับโทรศัพท์ทักษิณเลยกลัวตาย แล้วยิ่งเป็นไวรัลใน ติ๊กต็อก คนไปโพสต์บอกว่า ทักษิณจะถูกหลอกมาติดคุก อยู่ในคุก สามวันแล้วติดเชื้อในกระแสเลือดตาย มันเลยไม่กล้ากลับมามันกลัวตาย เราจะถูกยุบพรรคสองพรรคด้วย ทั้งก้าวไกล ทางเพื่อไทย ป้า คือธนาธร ไปหาทักษิณ แล้วก็ เป็นหลักฐานน่ะ แล้วทักษิณมายุ่งก้าวไกล กับการจัดรัฐบาล มันจะทำให้พรรคของเขาอ่ะ โดนยุบมันก็เลยไม่กล้ามา แล้วทักษิณมันแปลกใจไงว่าเอ๊ะทำไมพันธมิตร เงียบกปปสเงียบ เสื้อเหลืองหลากสีเงียบหมดเลย ขัวกลับมาแล้วตายในคุกติดเชื้อในกระแสเลือดตาย มันกลัว เพราะอาหารที่เป็นนายพลที่ไปดีลกับมันเนี่ยไม่รับโทรศัพท์มัน ข่าวเมื่อคืนนี้เอง ชูวิทย์ออกมาโพสต์ โพสต์ตอนเที่ยงคืน ช่วงนี้นักข่าวมันหยุดยาวถ้าพรรษาหกวันมันกลับบ้านนอกไปต่างประเทศหมด ไม่มีใครเขียนข่าว อืม อันนี้กิน น้ำแกงไข่น้ำกับหมูสับ อืมจริงๆบอกแม่อาบน้ำเนี่ยอาบแล้ว แต่ว่าเป็นคนที่แบบไม่หวีผมว่าผมมันเส้นเล็กหวีแล้วมันขาดหมด เอามือจับๆแล้วก็ยางรัดจะจบ สระผมทุกวันเนี่ย ประวิตรโปรดกลับมาแล้วเหรอตอนนี้มันประชุมพรรคใหญ่ ประชุมพรรค เลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ประชุมใหญ่ อ๋อโหวตให้ประวิตรกลับมาแล้วเหรอ พรุ่งนี้ประวิตรไปไปเป็นประธานยกช่อฟ้าอุโบสถไงวัดโพธิ์ศพผลเจริญ หลวงพี่แบงค์หายไปไหนหลวงพี่แบงค์ โหวตให้น้องล้นฟ้าด้วยนะหลวงพี่แบงค์ ไปหาญาติๆเพื่อนๆน่ะ ตอนนี้น้องล้นฟ้านะ เอ็น ยู ศูนย์ ห้า เข้ารอบห้าคนแล้ว คุณผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตากรุณาเชียร์ล้นฟ้า เอ็น ยู ศูนย์ ห้า หลานฉันเองเป็นลูกสาวของลูกชายคนเล็กอายุเจ็ดขวบเข้าประกวด Next Universe สองพันยี่สิบสาม ซึ่งบริษัท ที พี เอ็น ของแม่ปุ้ยเขาเพิ่งจัดปีปีนี้เป็นปีแรก หลานฉันชื่อเด็กหญิงวรฤทัยแสงพรศรีอรุณอายุเจ็ดขวบเรียนป สอง ตอนนี้เข้ารอบห้าคนแล้ว ขอบคุณทุกท่าน วันนี้พี่เล็กพี่เล็ก ช่วยซื้อของด้วยโหวตให้น้องล้นฟ้าพันหนึ่งขอบคุณมากพี่เล็ก คุณอรุณรัตน์ โหวตชื่อแพรชื่อเล่นแพรอายุห้าสิบแปดเป็นเจ้าของโบราโกเลียนมา โหวตให้น้องล้นฟ้าทุกวันเนี่ยโหวตมาเจ็ดพันแล้วโอนมาเจ็ดพันบาทให้แม่ปุ้ยนะ ได้เจ็ดให้โหวตให้น้องล้นฟ้าเจ็ดร้อยคะแนน แล้วก็ดานายแดงนาค เน็ตไอดอลชื่อดังดาวติ๊กต็อก โหวตให้น้องล้นฟ้าร้อยคะแนนขอบพระคุณมากนะคะดานายแดงนอกดาวติ๊กต็อก เน็ตไอดอลชื่อดัง นะขอบคุณทุกทุกท่านที่กรุณาเมตตา พี่นกครัวดอกไม้ป่าห้าร้อยบาท พี่นกอ่ะโหวตให้ล้นฟ้าห้าร้อยบาท รวยเป็นหมื่นล้านเลยนะนั่นน่ะ ครัวดอกไม้ป่า โหวตให้หลานฉันห้าร้อยบาท ขนาดคนอื่นที่ซื้อของฉันไม่รู้จักกันเลยนะไม่เคยทำงานให้เขาเลยนะ อย่างคุณแพนเนี่ยโบราโกเรียนมาอยู่หาไทยราชสามเอ็ด คุณแพนเป็น เจ้าของสวนมะม่วงอยู่ที่เพชรบูรณ์เจ้าของสวนมะขามหวานที่เพชรบูรณ์มีรีสอร์ทด้วยแล้วก็ตรงข้ามหาไทยราชสามเอ็ดมีโชว์รูมรถอ่ะคุณแพนให้เขาเช่า โชว์รูมรถบ้าน แล้วตรงข้างๆโชว์รูมรถบ้านเนี่ยจะมีมินิมาร์ทของเกาหลีเลย ขายขนมเกาหลีเสื้อผ้าเกาหลี อ่าเครื่องสำอางเกาหลีทุกอย่างอ่ะของเกาหลีหมดติ่งเกาหลีต้องเข้าอ่ะ ทั้งร้านเนี่ย ชื่อโบราโกเรียนมา ไม่รู้จักกันนะซื้อของฉันไปหลายหมื่นละ โหวตให้น้องลงฟ้า เจ็ดพันเจ็ดร้อย คะแนนขอบคุณมากนะคะคุณอรุณรัตน์ คุณแพร ขอบคุณมากมากเจ้าของโบราโคเรียนมา ใครที่อยู่ตรงแวะไปได้ หาไทยราชสามเอ็ด โบราโคเรียนมา พี่นกสามีเขามีเงินเป็นหมื่นล้านเลย โหวตให้น้องล้นฟ้าห้าร้อยบาท <laughs> ยังไงยังง่าซื้อของที่เป็นหลายแสนไปขาย งั้นซื้ออาหารเสริม เพิ่งรู้จักฉันนะ ยังโหวตให้น้องล้นฟ้าพันหนึ่งเลย พี่นกกลัวดอกไม้ป่าสามีเขารวยเป็นหมื่นล้านเลย มีคนอยู่ที่ อังกฤษก็โหวตมาให้เยอรมันก็โหวตมาให้ ขนาดอยู่ต่างประเทศนะ ยังโหวตให้น้องล้นฟ้าเลย แล้วอีกพี่คนหนึ่งนะซื้อสบู่ฉันสองชุดนะ สี่ร้อยจะโหวตให้น้องล้นฟ้าพันหนึ่งเนี่ย คือไม่รู้จักกันเลยนะแบบว่าเป็น เอฟ ซี อ่ะ พงศพัฒน์บอกลุงป้อมลาออกปุ๊บพอมาปั๊บแล้วครับเขาจะเอาโละทีมบริหารพรรคเก่าออกแล้วเอาแป้งมาเสียบ ธรรมนัสมันเก่งอ่ะ มันทำงานเต็มที่อ่ะ แล้วมันก็จงรักภักดีอ่ะ ลุงป้อม คนอื่นเห็นไหมเฮีย หนีไปอยู่เพื่อไทยหมด ไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอย่างนี้ ไอ้สมศักดิ์เทพสุทินอย่างเงี้ย พวกนี้ไง ถ้ามาอยู่พรรคพลังประชารัฐเพื่อหาผลประโยชน์ เกลียดมากพวกนี้ หน้าเก่าๆเสือสิงกระทิงแรด ฉันเกลียดพวกมันมากเลยเมื่อไหร่พวกมันจะตายก็ไม่รู้ ธรรมนัส มันมันจงรักภักดีต่อ ประวิตรวงษ์สุวรรณมันทำงานเต็มที่เลือกตั้งมันก็ไม่ได้ทิ้งพรรคเนี่ย ตอนนั้นมันขับตุกกับไล่จากพรรคไอ้พวกนั้นเนี่ยที่ว่าไปอยู่กับพรรคสิงห์เนี่ย กลั่นแกล้งมันไง มันทำงานดี กินไม่ลงแล้วไม่ลงเนี่ย เหลือข้าวตั้งเยอะ ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยเหลือตั้งเยอะ พอเรากินอาหารเสริม มันจะกินข้าวไม่ลง มันจะกินข้าวได้น้อยลง ที่ฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แล้วก็มีพวกโรคจิตอ่ะเสือกไง มาด่าฉันบอกว่ามึงทำไมไม่กินอย่างมันไอสัตว์กูแดกไม่ลง เพราะกูแดกอาหารเสริมแล้วกูแดกข้าวไม่ลง มันจะกินข้าวได้น้อยลงคุณผู้ชม กินสองสามคำก็อิ่มกินข้าวไม่ลงมันก็เลยทำให้เราผอมไง นี่แม่ลดไปสิบกิโลนะ เพราะน้ำหนักแม่มันแปดสิบสาม ตอนนี้เหลือเจ็ดสิบสาม ทักษิณมันไม่กล้ากลับมา มันกลัวเพื่อไทยโดนยุบพรรคเพราะมันเข้ามาก้าวก่ายไง เข้ามาก้าวก่ายในการจัดตั้งรัฐบาลไง มันเข้ามาก้าวก่าย อืม เอพิกบอกแม่ยังส่งฟรีอยู่เปล่าคะ อ่ามีโปรไง หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีสิบห่อพันห้าส่งฟรีสิบสี่ห่อสองพันส่งฟรีสามสิบห่อสี่พันส่งฟรี มึงก็ซื้อโปรที่กูมีเด้ แต่ถ้ามึงไม่มีเงินซื้อเป็นพันมึงก็ซื้อห่อเดียวสองร้อยค่าส่งหนึ่งร้อย แต่ถ้ามึงจะเอาห่อหนึ่งสองร้อยแล้วค่าส่งฟรีกูไม่ทำแล้วไอ้ควายกูเจ๊ง มึงรู้ป่ะกูเจ๊งกูต้องมาเอาเงินของกูเนี่ยที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยมาจ่ายค่าส่งให้พวกมึงที่ซื้อห่อละสองร้อยแล้วส่งฟรีอ่ะ จะเอาที่ไหนมาเจ๊งละมึง ถ้ามึงไม่มีแดกมึงก็แดกน้ำก๊อกไม่ต้องมาซื้อของกูแดกนี่สำหรับคนรวยแดกคนมีเงินแดก จนก็แดกน้ำก๊อกอย่าแดกจริตจะมาแดกของกู กูพูดตรงๆไง เกลียดมากพวกเฮียเนี่ยมีอยู่สิบคนเนี่ยมาคอมเมนต์ไลน์อ่ะไลน์ แม่คะ สองร้อยส่งฟรีบอกไม่มีโปรหมด งั้นจะรอค่ะ มึงก็รอไปเถอะวันที่หนึ่งเนี่ยถ้ากูถูกไอ้สามเอ็ดเนี่ย ถ้ากูถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอ่ะกูก็จะขายให้มึง ที่ผ่านมากูเจ๊งไปเป็นแสนน่ะมึงรู้ป่ะ เคอรี่มาเก็บกูตั้งห้าแสนกว่าบาทค่าส่งอาทิตย์เดียวนะ มึงรู้หรือเปล่าไอ้สัตว์ จะมาห่อเดียวส่งฟรีส่งฟรีแล้วกูขาดทุนกูต้องมาควักเงินกูออกให้มึง เจ๊งเป็นแสน สบู่เหมือนกันห้าก้อนสองร้อยส่งฟรีกูก็ขาดทุนร้อยหนึ่ง อีพวกเฮียนี่บางคนนะไม่ใช่ทุกคน สั่งสบู่แล้วบอกว่าโหวตให้น้องล้นฟ้าแค่หนึ่งคะแนนสิบบาทมันก็โกงหมดไม่โหวตให้ กูก็เจ๊งอีก ก็มีคนเตือนกูบอกว่าแม่อีพวกเนี้ยแม่ไปขายออกเงินให้มันทำไมค่าส่งอ่ะ เจ๊งเป็นแสนอ่ะสู้เอาเงินเนี่ยไปโหวตให้น้องล้นฟ้ายังจะดีกว่า ก็จริงๆอย่างที่เขาเตือนเลยพวกเฮียเนี่ยมันเนรคุณ อีสัตว์จะเอาส่งฟรีส่งฟรีห่อหนึ่งส่งฟรีสองร้อยส่งฟรีพ่อมึงตายห้าร้อยขายไงลดเลยสองร้อยยังจะเอาส่งฟรีส่งฟรีก็เงินกูนี่แหละออกค่าส่งให้มึงไอ้สัตว์ กูเกลียดมากพวกนี้ มึงไม่มีเงินแดกมึงก็ไปแดกกันก๊อกไม่ต้องมาแดกของกู นี่ต้องน้ำเดือดพล่านๆคุณผู้ชม เดือดพล่านมันจะอร่อย มันจะหอมและสีที่ชงมันสวยน้ำเย็นธรรมดาก็ก็ชงได้แต่มันไม่อร่อยมันละลายแต่มันไม่อร่อยมันไม่หอมสีมันไม่สวยอันนี้หอมมากวันนี้มีคุณพี่ท่านหนึ่งที่ว่าเขาโหวตให้น้องล้นฟ้าพันบาทอ่ะ ขนาดไม่เคยรู้จักกันเลยนะเพราะ เอฟ ซี เนี่ยพี่เล็กพี่เล็กอ่ะ เขาสั่งของฉันไปอ่ะไปกินอ่ะเขาโหวตให้น้องล้นฟ้าพันหนึ่งเลยนะร้อยคะแนน ขนาดไม่เคยทำงานให้เขาเลยนะ นี่พี่นกครัวดอกไม้ป่าผัวรวยเป็นหมื่นล้าน โหวตให้น้องล้นฟ้าห้าร้อย กูเนี่ยทำงานให้เขาอ่ะรีวิวร้านเขาให้เขาอ่ะมาสามปีตั้งแต่สามหกสามหกสี่หกห้านะ ขี้เหนียว <laughs> รีวิวให้น้องล้นฟ้า โอนให้น้องล้นฟ้าห้าร้อยโหวตให้น้องล้นฟ้าห้าร้อย ขนาดรีวิวให้เขามาสามปีนะหกสามหกสี่หกห้า นี่ไง กีกี้บอกเมื่อวานโหวตให้น้องล้นฟ้าสิบโหวตขอบคุณมากนะคะคุณกีกี้ ขอให้ทำธุรกิจรวยเป็นหมื่นล้านที่กรุณาเมตตาหลานของแม่นะคะล้นฟ้าเป็นลูกสาวของลูกชายคนเล็กอายุเจ็ดขวบเรียนปสองชื่อเด็กหญิงวรฤทัยแสงพรศรีอรุณ แล้วก็เข้าประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสามแม่ปุ้ยเขาจัดประกวดเป็นปีแรกของ ที พี เอ็น แม่ปุ้ย Miss Universe อ่ะ และฉันก็สงสารหลานเพราะว่าพ่อแม่มันไม่ดังไม่เก่งไม่มีตังค์ ฉันก็เลยมาขอร้องคุณผู้ชมมาให้ช่วยโหวตให้หลานฉันหน่อยไง เราก็อาศัยว่าอีพวกร้านอาหารต่างๆที่กูไปรีวิวจนมันรวยจนมันขายดีอ่ะ จะช่วยหลานกูบ้างไม่มีขี้เหนียว ขี้เหนียว ขี้เหนียวมากค่ะ โอ้ย แล้วตอนกูไลฟ์สดเนี่ยอย่าโทรมานะกูรำคาญ ชอบโทรมาตอนกูไลฟ์สดเนี่ยกูรำคาญมากเลย ชอบโทรมาตอนฉันไลฟ์สดอ่ะ บางทีเราคิดใจเรายังเสียใจแบบโอ้โห กูรีวิวให้เขากูทำงานให้เขาตั้งหลายปีกูขอความช่วยเหลือโหวตให้หลานกูหน่อยโหวตให้ห้าร้อยทั้งทั้งที่ผัวรวยเป็นหมื่นล้านโหวตให้หลานกูห้าร้อย มันเสียใจไงแบบโอ้โหกูรีวิวให้มันจนมันรวย แต่เขาไม่ได้รวยจากการขายอาหารหรอกผัวเขารวยจากการทำธุรกิจ มีมีเหมือง อ่ะ ทำอสังหาอากินนี่ค่ะพูดแล้วเครียด อ่ะ ห่อหนึ่งห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อย แต่ซื้อห่อหนึ่งมีค่าส่งหนึ่งร้อย มาเอาค่าส่งฟรีไม่ได้กูเจ๊งจากที่ไหนมาเจ๊งให้พวกมึงหยุดเห็นแก่ตัว ถ้ามึงไม่มีเงินแดกมึงก็ไปแดกน้ำก๊อกไม่ต้องมาซื้อของกูแดก อันนี้ไว้ให้คนรวยเขาแดก หกห่อหนึ่งพันส่งฟรีหกห่อส่งได้หกสิบแก้วนี่แก้วห้าร้อยมิลลิลิตร ไม่มีแดกก็ไม่ต้องซื้อแดกไปแดกน้ำก๊อกรำคาญ ขายถูกขนาดนี้ห้าร้อยลดเหลือสองร้อยอีสัตว์ยังจะให้ส่งฟรีพ่อมึงตายห่อเดียวอ่ะ หกห่อพันหนึ่งไง หกห่อพันหนึ่งตกห่อละร้อยหกห้า สิบห่อพันห้าก็ตกห่อละร้อยห้าสิบส่งฟรี สิบสี่ห่อได้ร้อยสี่สิบแก้ว ตกห่อละร้อยสี่สิบตกแก้วละสิบสี่บาท สามสิบห่อสี่พันก็ตกห่อละสิบร้อยสามสิบตกแก้วละสิบสามบาทห่อหนึ่งมีสิบซองซองละแก้วได้สิบแก้ว คุ้ย ซื้อห่อเดียวส่งฟรีส่งฟรีพ่อมึงตายจะเอาที่ไหนมาขัดทุนให้มึง ให้มึงแดกครั้งเดียวก็พอแล้วหน้าด้าน ถ้ามึงบอกไม่มีเงินแดกก็ไม่ต้องแดกไปแดกน้ำก๊อก อร่อยที่สุดในโลกได้รับรางวัลระดับโลก ขายส่งขายส่ง ราคานี้คือราคาขายส่ง เป็นหัวเชื้อไม่มีไม่มีแป้งผสมแป้งโลไม่กี่บาทหัวเชื้อแม่งหัวเชื้อแม่งโลหนึ่ง เป็นร้อย กูยังโมโหอีพวกที่กูขายสบู่ให้มันน่ะ สันดานไม่ดีซื้อห้าก้อนสองร้อยบอกให้โหวตให้น้องล้นฟ้า แค่หนึ่งโหวตสิบบาทมันยังไม่ทำให้เลย อีพวกเนี้ย ควักเงินจ่ายค่าส่งให้มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะมันเนรคุณ ปกติห้าก้อนรวมค่าส่งสามร้อยห้าสิบแล้วจัดโปรขายแค่สองร้อยส่งฟรี แล้วให้มันช่วยโหวตให้น้องล้นฟ้าหนึ่งโหวต มันก็โกงหมดเลยมันไม่โหวต หน้าด้าน เอาไปแล้วเฉยไม่โหวตอ่ะ แล้วกูมาควักเงินให้มันคนละร้อยอ่ะ เลว กูเลิกทำแล้ว ที่ว่ามาควักเงินจ่ายค่าส่งให้เขาฟรีให้เขาแดกให้เขาใช้อ่ะ แค่กูขอให้หลานกูคนละหนึ่งโหวตมันยังไม่ยอมโหวตให้หลานกูเลย โอนเงินมาเลยค่ะ ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอด ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์ มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหด เงินไม่มาของไม่ไปไม่ต้องมาถามว่ามีเก็บเงินปลายทางไหมไม่ขาย ห้าร้อยลดเหลือสองร้อยอีดอกทองยังจะเก็บปลายทางเหรือคะไม่ขายค่ะเงินไม่มาของไม่ไปอีเหี้ย ลดราคาขนาดนี้มันเดินมาถามว่ามีเก็บเงินปลายทางไหมคะกูไม่ขายอีสัตว์ไม่ต้องมาถาม นี่โมโหจริงๆนะเวลามันส่ง inbox มาถามส่งไลน์มาถามมีเก็บเงินปลายทางบอกกูไม่ขายอีสัตว์ ขายของลดราคาให้ขนาดนี้จากห้าร้อยเหลือสองร้อยยังจะมาเก็บเงินปลายทางอีสัตว์ มันน่าโมโหไงขายสบู่ให้พวกมันห้าก้อนสองร้อยส่งให้มันฟรีกูควักเงินของกูจ่ายค่าส่งให้มันคนละร้อย และขอร้องบอกว่าให้ทุกคนน่ะช่วยไปโหวตให้น้องล้นฟ้าและส่งส่งสลิปมาให้กูดูทางไลน์ที่มันสั่งของ โกงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ไม่โหวตไม่โหวตให้ อีสัตว์ได้สบู่ไปแล้วเงียบเลยค่ะอีสัตว์ มันน่าโมโหอ่ะ เราก็แบบว่าอยากให้คนไปโหวตถ้าเราเอาเงินเราไปโหวตมันเท่ากับเราซื้อตำแหน่งให้หลานมันไม่น่าภูมิใจ ถ้าอย่างนี้หลานมันภูมิใจไงคนโหวตให้มันไงไม่ใช่ฉัน เป็นเสียงของมหาชน กูเสียใจมากเลยแบบเอ้ยกูทำคนทำคุณกับคนไม่ขึ้นเว้ยมีแต่คนเนรคุณกูเว้ย รีวิวร้านอาหารให้มันจนมันรวยอ่ะ แต่หลานเราเข้าประกวดแล้วขอช่วยหน่อยอ่ะมันไม่ช่วยเว้ย